สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมา กิน ไอ้เขาเรียกว่าอะไร ภาษาอีสานเขาเรียกก้อยข้าวปุ้น ก้อยขนมจีนใช่ไหมใส่มันก็มีขนมจีนมีข้าวคั่วมีพริกป่น มีผงชูรสมีมะนาวมีปลาร้า น้ำปลาอะไรเงี้ยหอมแดงเครื่อง ส่วนเครื่องส่วนเครื่องเคียงก็จะมีใบนี่ ผักผักหอมอะไรที่ใบยาวๆภาษาอีสานเขาเรียก ภาษาอีสานเขาเรียกว่าผักอะไรนะจำไม่ได้แต่มันเป็นใบยาวๆนะหอมๆใส่ใส่ใส่ ใส่ซุปหน่อไม้นะใช่ไหมคะแล้วก็ ผักชีใบเลื่อยนี่ของโปรดอร่อยมากภาษาอีสานเรียกว่า ผักหอมเปรย์ใช่ไหมภาษากลางเรียกผักชีใบเลื่อย แล้วก็นี่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งเลย นะคะก็คือใบแมงรักใบแมงลัก ใช่ไหม ใบแมงลักนี่กินขนมจีนอร่อยนะถ้าเป็นขนมจีนน้ำน้ำยาป่าเนาะเข้ากันดีเลยแต่วันนี้เราจะเป็น ก้อยขนมจีนแทนไง อร่อยเหมือนกัน แล้วก็มี ผักบุ้ง นะคะ ผักบุ้งจากสวนเลยนะจากสวนหมดแล้วที่เก็บมานี่ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าซื้อเขานะเรา ผักปลอดสารพิษเราปลูกเองกินเองเนี่ย ธรรมชาติธรรมชาติเพราะเป็นคนเป็นคนชอบธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติเนาะเพราะฉะนั้นก็ ผักนี้ปลูกกินเองหมดเลยไม่ต้องซื้อ เรามาลองชิมกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะรสชาติอันนี้ทำเองนะคะ ถนัดซ้ายเนาะขอขอหยิบ ใช้ ซ้ายกัน ชิมดูก่อนว่าอร่อยไหม อืม อร่อยมากเลย หอมข้าวคั่วหอม หอมแดงหอม หอมมะนาวด้วยเปรี้ยวกำลังพอดีอร่อยมากอ่ะ กินแบบนี้เลย แมงลัก หอมมากเลย อร่อย ผักชีใบเลื่อย หอมข้าวคั่วหอมหอม หอมข้าวคั่วมากๆเลย ก็หอมหอมแดงนะหอมมากเลย ผักบุ้ง อร่อยมากเลยเนาะ อร่อยดีนะคะเหมาะสำหรับคนชอบแบบอาหารบ้านๆนะเนาะ กินกับน้ำยาป่าน้ำยาเงี้ยวอะไรก็อร่อยแต่กินแบบนี้ก็อร่อยนะขนมจีนชอบอาหารแบบอีสานบ้านเราบ้านๆเราเนาะรสชาติดีมากเลย เอาละ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะขออนุญาต กินก้อยขนมจีนก่อนให้หมดก่อน ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยไลค์ช่วยแชร์ช่วยเมนต์ให้นะคะสวัสดีค่ะ